ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นแพท ณปภาพูดแรงกลางไลฟ์สดพีชานนท์ลั่นคน จะไปยังไงก็ไปอยู่ดี กลายเป็นอีกคู่ที่ชาวเน็ตต่างจับตามองสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวอย่างแพท ณปภาและแฟนหนุ่มพี ชานนท์ที่ช่วงนี้จะทำอะไรก็เกิดเป็นกระแสไปหมดทำให้แฟนๆจับตามองค์ความสัมพันธ์ของทั้งยังเหมือนเดิมหรือไม่ ล่าสุดสาวแพทและหนุ่มพีได้ออกมาไลฟ์สดคู่กันเพื่อนขายสินค้าออนไลน์ แต่มีบางช่วงบางตอนที่ทำเอาแฟนๆแห่ คอมเมนต์เมื่อมีบทสนทนาในไลฟ์เรื่องการเช็คโทรศัพท์โดยฝั่งสาวแพทได้บอกแฟนหนุ่มอย่าง หนุ่มพีว่าให้เลิกเช็คกับมือถือของเจ้าตัวโดยเจ้าตัวให้เหตุผลไว้ว่าแพทไม่ชอบ feeling นั้นต่อให้พีเช็คแต่คนมันจะไปมันก็คือไป มันไม่ได้มีผลอะไรเลย เพราะฉะนั้นปล่อยให้อยู่กันแบบนี้จะได้ไม่ต้องเครียดและมีประโยคหนึ่งที่หนุ่มพีได้พูดกับสาวแพทว่า ถ้าวันหนึ่งแม่ไปทางนั้นจริงๆอะเขาไม่ หยุดไว้ก่อนเขาก็มาเสียใจทีหลังสาวแพทได้ตอบกลับไปว่าถ้างั้นก็ถือว่าเราไม่ใช่คู่กันไง เธอเชื่อฉันเถอะถ้าคนจะไปมันก็ไปทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์กับเพียบ